ครับผมสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง KTW ขอนแก่นนะครับหรือว่าศูนย์บริการเกรียงไทยขอนแก่นนะครับผม เดี๋ยววันนี้พามาดูเครื่องเชื่อมนะครับผม เครื่องเชื่อมที่ขอนแก่นนะครับว่ามีเครื่องประเภทไหนบ้างนะครับ มีเครื่องแบบไหนบ้างราคาแบบไหนบ้างราคาเหมาะสำหรับ การใช้งานหรือเปล่าหรือว่าเครื่องประเภทไหนที่เหมาะสำหรับงานหนักงานเบานะครับหรือว่าตัดเหล็กนะครับ มีทั้งเครื่องตัดนะครับแล้วก็เครื่องเชื่อมสเตนเลสเครื่องเชื่อมเหล็กเครื่องเชื่อมอลูมิเนียมนะครับผม เดี๋ยววันนี้จะพามาแนะนำให้ดูนะครับว่าอยู่ที่ขอนแก่นมีเครื่องประเภทไหนบ้างนะครับผมสำหรับลูกค้าที่กำลังมองหานะครับอยู่จังหวัดขอนแก่นนะครับผมหรือว่าจังหวัดใกล้เคียงนะครับก็สามารถดูคลิปนี้ได้นะครับหรือว่าเข้ามาดูที่ศูนย์บริการของเราได้นะครับผม มาดูกันเลยครับว่า มีแบบไหนบ้างนะครับผมเอาเริ่มต้นตั้งแต่เครื่องราคาหลักพันขึ้นนะครับผม นะครับก็จะมีเครื่องทุกวันนี้นะครับผมก็จะเป็นเครื่องอินเวอร์เตอร์มาหมดแล้วนะครับผมสำหรับเครื่องเชื่อมนะครับผม นะครับ เอาเริ่มต้นตั้งแต่ตัวหลักพันก่อนนะครับ อ่าตัวนี้ก็จะเป็นตัวของ Value นะครับผมก็เป็นแบรนด์ของเราเองนะครับเป็นแบรนด์ยี่ห้อ Value นะครับเป็นรุ่น เอส สี่ร้อย นะครับ สำหรับเครื่องเชื่อมพวกนี้นะครับ เครื่องเชื่อมด้านบนนี้นะครับผม ราคาอยู่หลักพันนะครับก็ เหมาะสำหรับ งานทั่วไปนะครับผมไม่ใช่งานหนักเท่าไหร่นะครับผม ก็จะมีทั้ง เอส สี่ร้อย เอฟ ห้าร้อย นะครับของ Value แล้วก็ของ Hecto นะครับผม วี หนึ่ง แล้วก็ ตัวฮิตติดตลาดนะครับก็จะเป็นตัวนี้นะครับผม Novo Arc นะครับผม Novo Arc ก็จะเริ่มต้นตั้งแต่ตัว หนึ่งร้อยหกสิบถึงสองร้อยนะครับผมตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่ขายดีนะครับผม แล้วก็ต่อไปก็จะเป็นตัว เอส สองร้อย นะครับเป็นของโปโลนะครับผม เครื่องเชื่อมด้านบนนี้ก็จะเป็นเครื่องเชื่อมที่ ราคาค่อนข้างถูกนะครับแล้วก็เป็นเครื่องเชื่อมทั่วไปนะครับผม แต่ทุกตัวก็รับประกันหนึ่งปีนะครับผม ก็คือด้านบนนี้เป็นเครื่องเชื่อมเหมาะสำหรับลวด สองจุดหก นะครับผม สองจุดหก ถึง สามจุดสอง นะครับ มาลงมาด้าน ล่างนะครับผม สำหรับด้านล่างนะครับก็จะเป็นของ เจ สิบ นะครับเครื่องเชื่อม ประเภทนี้ก็จะเริ่มต้นตั้งแต่สองร้อยแอมป์นะครับ สองร้อยแอมป์ สามร้อยแอมป์ สี่ร้อยแอมป์นะครับผม นี่นะครับก็จะประมาณนี้นะครับ มาดูตัวแรกนะครับของ เจ สิบ นะครับก็จะเป็นรุ่น อาร์ค สองศูนย์ห้า นะครับพวกนี้กระแสเชื่อมก็จะอยู่ที่สองร้อยแอมป์นะครับผม มี อาร์ค สองศูนย์ห้า นะครับ แล้วก็ อาร์ค สองร้อย ดี บวกนะครับผม เป็นหน้าจอดิจิตอลนะครับไอตัว สองร้อย ดี บวกตัวนี้ก็ค่อนข้างขายดีนะครับผม ค่อนข้างใช้ดีนะครับผม แล้วก็ ตัวนี้นะครับ ก็จะเป็น ARC สองห้าศูนย์นะครับพวกนี้ก็ใช้ ลวด แอล ห้าห้า ได้นะครับ ARC สองห้าศูนย์ ARC สามร้อย เอส นะครับ สำหรับเครื่องเชื่อม ARC นะครับผมที่ขอนแก่นนะครับ ว่าตัวนี้เป็นใช้สำหรับเชื่อมเหล็กนะครับผม เชื่อมเหล็กเป็นเชื่อมทูบนะครับก็คือการทูบเขาเรียกว่าเชื่อมไฟฟ้านะครับผม พวกตระกูลอาร์คนะครับผม ต่อไปจะเป็นตระกูล TIG นะครับ TIG ของเราก็มีเริ่มต้นตั้งแต่ TIG สองร้อยนะครับ TIG สองร้อยถึง นะครับถึงสองร้อยห้าสิบแต่ว่าอยู่ขอนแก่นเราเอามาเฉพาะ TIG สองร้อยนะครับ TIG สองร้อยก็งานของเขาก็จะเป็นงาน เชื่อมสเตนเลสนะครับผม เป็นงานเชื่อมสเตนเลสเป็นงาน อาร์คสเตนเลสนะครับพวกงาน เก็บรายละเอียดหรือว่างานสวยงามนะครับผมสำหรับสเตนเลสนะครับสำหรับราคานะครับ ราคาเดี๋ยวผมจะแปะไว้ในใต้คลิปก็แล้วกันนะครับผมราคาก็ไม่แพงเท่าที่คิดนะครับผม ก็จะ มาแล้วครับตั้งแต่ อาร์คนะครับอาร์คแล้วก็จะมา TIG นะครับ ต่อไปก็จะเป็น cut นะครับผม ต่อไปก็จะเป็น cut cut ของเราก็เริ่มต้นตั้งแต่สี่สิบ หกสิบ ร้อยนะครับ แต่อยู่ที่ขอนแก่นมีสี่สิบนะครับแล้วก็หกสิบนะครับผม สำหรับพวกนี้ก็ ตัดเหล็กได้ตั้งแต่ สูงสุดถึง ยี่สิบมิลนะครับผม ถ้าเป็นสี่สิบก็ตัดดีที่สุดอยู่ที่หกมิลถ้าเป็นสิบ หกสิบตัดดีที่สุดก็อยู่ที่สิบสองมิลนะครับผมก็ถือว่าเป็น เครื่องตัดเหล็กที่โดยไม่ใช้แก๊สหรือว่าไม่ ได้ใช้ไอ้ก๊าซ แอล พี จี นั่นเองนะครับผม ต่อไปนะครับผมเครื่องตัดไปแล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเครื่องชาร์จเครื่องชาร์จแบตนะครับก็เครื่องชาร์จทั่วไปนะครับอันนี้จะไม่ลงรายละเอียดนะครับเครื่องชาร์จนะครับ เราได้ อาร์คแล้วก็ TIG แล้วก็ cut นะครับต่อไปก็จะเป็น MIG นะครับผมเครื่อง MIG นะครับ เครื่อง MIG ที่ศูนย์ขอนแก่นนะครับของผมก็จะเป็น MIG มี เจสิกแล้วก็โปโลนะครับผม ตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่นิยมนะครับเป็นตัวเจสิกนะครับ เจสิกก็ทำเริ่มต้นตั้งแต่หนึ่งร้อยหกสิบนะครับถึงสองร้อยนะครับ อยู่ที่ขอนแก่นนะครับแต่ว่าอยู่สำนักงานใหญ่เรามีตั้งแต่ ร้อยหกสิบ สองร้อย สองร้อยห้าสิบ สามร้อยห้าสิบนะครับผมแต่ว่าอยู่นี่เราเอามาแค่ มิก หนึ่งร้อยหกสิบถึงสองร้อยนะครับผม ก็มิก หนึ่งร้อยหกสิบนะครับก็สามารถเชื่อมเหล็กได้นะครับเชื่อมเหล็กเชื่อมสแตนเลสได้นะครับผมแต่ จุดเด่นของเขาก็คือนะครับผม มิกจะไม่มี สแลกนะครับเวลาเชื่อมนะครับผม นี่นะครับก็จะเป็นเครื่องมิกนะครับ ราคาเดี๋ยวก็ผมจะแปะไว้ในใต้ลิงก์ครับหรือว่าจะทิ้งเบอร์โทรไว้หรือว่า ไอ ดี ไลน์ ไว้ลูกค้าท่านใดสนใจก็ แอดไลน์มาสอบถามได้นะครับผม ราคาก็หมื่นต้นๆนะครับผม สำหรับมิกหนึ่งหกศูนย์มิกสองร้อยแล้วก็ ตัวนี้ก็จะเป็นมิกสองร้อยโปรนะครับ พวกนี้มันก็จะสามารถ เชื่อม ทูบได้ด้วยกันเหมือนกันนะครับผมก็คือมันมีสองระบบนะครับสำหรับเครื่องมิกนะครับ ลูกค้าที่เอาอยากเอาไปเชื่อมไฟฟ้าก็ได้หรือว่าอยากเอาไปเชื่อมมิกก็ได้นะครับ สำหรับตู้มิกนะครับมันจะมีสองระบบ ก็คือเผื่อท่านไหนสนใจหรือว่ากำลังมองหาเครื่องเชื่อมอยู่ที่ แถวแถวขอนแก่นหรือว่าแถวแถวจังหวัดใกล้เคียงนะครับผม ต่อไปเราได้ เชื่อมไฟฟ้าแล้วเชื่อมทูบแล้ว TIG แล้วแล้วก็ cut แล้วนะแล้วก็ MIG แล้วนะครับ ต่อไปจะเป็นเครื่องสำหรับพิเศษนะครับเป็น เครื่องสำหรับเชื่อมอลูมิเนียมนะครับผม เป็นเครื่องสำหรับเชื่อมอลูมิเนียมโดยเฉพาะนะครับผมก็จะเป็นรุ่นนะครับ TIG สองร้อย พี เอ ดี เอ็กซ์ นะครับผม ตัวนี้ นะครับผมเป็นของเจสิกนะครับ TIG สองร้อย พี เอ ดี เอ็กซ์ ตัวนี้ก็จะสามารถเชื่อมได้ทั้งเหล็กอลูมิเนียมทองแดงนะครับผม
ก็มีห้ากิโล เอาจริง
นี่นะครับมันไฟออกมาก็จะเป็นไฟออกมาเป็นทั้ง เอ ซี แล้วก็ ดี ซี นะครับผม
เชื่อมเอ่อมิดตรง
นี่นะครับก็จะประมาณนี้นะครับผม
ใช้การ์ด ใช่ที่ที่มันใช้การ์ด
สำหรับอะไรอะไรเราก็มีนะครับพวกคัดนะครับอะไรพวก หัวคัดหรือว่าอิเล็กโทรดอะไรมีนะครับผม แล้วก็ลวดนะครับ ลวดมีตั้งแต่ห้ากิโลสิบ สิบห้ากิโลนะครับผม ก็ จะประมาณนี้นะครับสำหรับ เครื่องเชื่อมนะครับผม ท่านใดกำลังมองหานะครับก็ โทรเข้ามาสอบถามได้นะครับต้องการหาเครื่องเชื่อมไปไว้ ติดบ้านหรือว่าไปรับเหมาหรือว่างานก่อสร้างหรือว่างานหนักงานเบานะครับผมสามารถโทรเข้ามาสอบถามได้นะครับเบอร์ศูนย์ สี่ สาม สาม ศูนย์ หก เจ็ด เจ็ด ศูนย์นะครับ เรามีเครื่องเชื่อมตั้งแต่งานเล็กนะครับงานเล็กๆนะครับงานใหญ่งานกลางมีหมดนะครับผมมีทั้งเชื่อมเหล็กเชื่อมอลูมิเนียมสแตนเลสนะครับผม สินค้าเรารับประกันหนึ่งปีนะครับผม ก็ ท่านไหนสนใจก็โทรมาเข้ามาสอบถามได้นะครับ เบอร์ ศูนย์ สี่ สาม สาม ศูนย์ หก เจ็ด เจ็ด ศูนย์ แล้วก็ ไอ ดี ไลน์ เค ที ดับเบิลยู ไลน์ หกพัน นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็น คลิปนึงนะครับ ที่แนะนำเครื่องเชื่อมให้ลูกค้าได้ดูนะครับ ว่าอยู่ที่ขอนแก่นมันมีเครื่องเชื่อมให้เลือกแบบไหนบ้างนะครับผม ก็สามารถโทรเข้ามาสอบถามได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามนะครับ ช่องเครื่องมือ KTW ขอนแก่นนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ